น้อมขอขมากรรมทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิน้อมจิตน้อมใจกราบขอขมากรรม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ในเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย
ในเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
อมนุษย์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ตั้งแต่อเวจีมหานรก
ตั้งแต่อเวจีมหานรก
จนถึงพรหมโลก
จนถึงพรหมโลก
รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรม
รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรม
ขอนอบน้อม
ขอนอบน้อม
ต่อสมเด็จองค์ปฐม
ต่อสมเด็จองค์ปฐม
บรมพุทธะ
บรมพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
ในทุกๆพุทธเกษตร
ในทุกๆพุทธเกษตร
องค์คุณพุทธะ
องค์คุณพุทธะ
ในทุกๆพุทธันดร
ในทุกๆพุทธันดร
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
ในธาตุในขันธ์
ในธาตุในขันธ์
ในรู้ในเห็น
ในรู้ในเห็น
ในทิฏฐิทั้งหลาย
ในทิฏฐิทั้งหลาย
ในความเห็นความหมาย
ในความเห็นความหมาย
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
หลงปรารถนาเอา
หลงปรารถนาเอา
ในรูปธรรมทั้งหลาย
ในรูปธรรมทั้งหลาย
ในนามธรรมทั้งหลาย
ในนามธรรมทั้งหลาย
ในสิ่งอุปโลกชั่วคราว
ในสิ่งอุปโลกชั่วคราว
ในหน้าที่การงาน
ในหน้าที่การงาน
ในการเป็นการอยู่
ในการเป็นการอยู่
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในสัมผัสธรรมารมณ์
ในสัมผัสธรรมารมณ์
ในกามคุณทั้งหลาย
ในกามคุณทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
สิ่งที่หลงตั้งเอา
สิ่งที่หลงตั้งเอา
ในความเป็นหนึ่ง
ในความเป็นหนึ่ง
ในความเป็นเลิศ
ในความเป็นเลิศ
ในวิชาทั้งหลาย
ในวิชาทั้งหลาย
ในศาสตร์ทั้งหลาย
ในศาสตร์ทั้งหลาย
ในความยิ่งใหญ่
ในความยิ่งใหญ่
แม้แต่การตั้งจิตปรารถนา
แม้แต่การตั้งจิตปรารถนา
ในความเป็นพุทธภูมิ
ในความเป็นพุทธภูมิ
ตั้งเอากับความเป็นพุทธะ
ตั้งเอาต่อความเป็นพุทธะ
ความเป็นอรหันต์
ความเป็นอรหันต์
ความหมดจดทั้งหลาย
ความหมดจดทั้งหลาย
ความบริสุทธิ์ทั้งหลาย
ความบริสุทธิ์ทั้งหลาย
ความหลุดพ้นทั้งหลาย
ความหลุดพ้นทั้งหลาย
แม้แต่การตั้งเอา
แม้แต่การตั้งเอา
ในมรรคผลนิพพาน
ในมรรคผลนิพพาน
ในอธิวาสนาบารมี
ในอธิวาสนาบารมี
และสิ่งใดก็ตาม
และสิ่งใดก็ตาม
ที่มีพันธสัญญา
ที่มีพันธสัญญา
สัจจวาจา
สัจจวาจา
ข้อผูกมัดทางใจ
ข้อผูกมัดทางใจ
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
สถานที่ใดก็ตาม
สถานที่ใดก็ตาม
แว่นแคว้นใดก็ตาม
แว่นแคว้นใดก็ตาม
ขอยกเลิกเพิกถอน
ขอยกเลิกเพิกถอน
ในพันธสัญญา
ในพันธสัญญา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
และขอประกาศสละ
และขอประกาศสละ
อคติทั้งหลาย
อคติทั้งหลาย
การตั้งจิตปฏิเสธ
การตั้งจิตปฏิเสธ
ตั้งจิตอาฆาต
ตั้งจิตอาฆาต
ผูกพยาบาท
ผูกพยาบาท
จองเวรจองกรรม
จองเวรจองกรรม
คิดจะเอาคืน
คิดจะเอาคืน
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ต่อบุคคลใดก็ตาม
ที่ตอกย้ำมา
ที่ตอกย้ำมา
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
และน้อมกราบขอขมากรรม
และน้อมกราบขอขมากรรม
ในกรรมอันใด
ในกรรมอันใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ได้ประมาทล่วงเกิน
ได้ประมาทล่วงเกิน
หรือเพิกเฉยเมินเฉย
หรือเพิกเฉยเมินเฉย
ต่อองคุณองค์ธรรม
ต่อองค์คุณองค์ธรรม
แห่งองคุณพุทธะ
แห่งองค์คุณพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
องค์มหาพุทธะ
สมเด็จองค์ปฐม
สมเด็จองค์ปฐม
หน่อเนื้อพุทธังกูล
หน่อเนื้อพุทธางกูล
ผู้โปรดสรรพสัตว์
ผู้โปรดสรรพสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่ได้เคยปฏิเสธ
ที่ได้เคยปฏิเสธ
เพิกเฉยเมินเฉย
เพิกเฉยเมินเฉย
ต่อพระอรหันต์
ต่อพระอรหันต์
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระปัจเจกพุทธเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยเจ้า
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
พระอริยบุคคล
พระอริยบุคคล
หมู่สงฆ์ทั้งหลาย
หมู่สงฆ์ทั้งหลาย
ในทุกๆพุทธันดร
ในทุกๆพุทธันดร
กรรมหนึ่งกรรมใด
กรรมหนึ่งกรรมใด
ที่ได้ล่วงเกิน
ที่ได้ล่วงเกิน
ในคุณบิดามารดา
ในคุณบิดามารดา
บุพการี
บุพการี
ผู้มีคุณทั้งหลาย
ผู้มีคุณทั้งหลาย
เหล่าครุครูบาอาจารย์
เหล่าครูครูบาอาจารย์
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
หรือกรรมอันใด
หรือกรรมอันใด
ที่ได้เบียดเบียน
ที่ได้เบียดเบียน
ทำร้ายทำลาย
ทำร้ายทำลาย
กดขี่ข่มเหง
กดขี่ข่มเหง
ใช้อำนาจวาสนา
ใช้อำนาจวาสนา
ใช้บุญบารมี
ใช้บุญบารมี
ในการเบียดเบียน
ในการเบียดเบียน
ในการกอบโกย
ในการกอบโกย
เอาผลประโยชน์
เอาผลประโยชน์
จากสังสารวัฏ
จากสังสารวัฏ
จากสรรพสัตว์ทั้งหลาย
จากสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
เคยดื้อดึงดื้อรั้น
เคยดื้อดึงดื้อรั้น
ต่อดำรัสตรัสกล่าว
ต่อดำรัสตรัสกล่าว
ต่อการตักเตือน
ต่อการตักเตือน
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
เพิกเฉยเมินเฉย
เพิกเฉยเมินเฉย
ต่อการนำพา
ต่อการนำพา
สู่การโปรดสรรพสัตว์
สู่การโปรดสรรพสัตว์
การให้การเสียสละ
การให้การเสียสละ
แห่งองค์มหาบารมี
แห่งองค์มหาบารมี
หลงไหลเพลิดเพลิน
หลงไหลเพลิดเพลิน
ตามกรรมอนุสัย
ตามกรรมอนุสัย
หลงไหลเพลิดเพลิน
หลงไหลเพลิดเพลิน
อยู่กับความสุขสบาย
อยู่กับความสุขสบาย
การเสวยผลทั้งหลาย
การเสวยผลทั้งหลาย
ซึ่งบารมีทั้งหลาย
ซึ่งบารมีทั้งหลาย
เพิกเฉยเมินเฉ ย
เพิกเฉยเมินเฉย
ต่อการให้การเสียสละ
ต่อการให้การเสียสละ
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
ต่อการโปรดสรรพสัตว์
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ที่เหล่าข้าพเจ้า
ได้เป็นเหตุไปแล้ว
ได้เป็นเหตุไปแล้ว
ที่ทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ที่ทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต้องตกทุกข์ได้ยาก
ต้องตกทุกข์ได้ยาก
ต้องลำบากกาย
ต้องลำบากกาย
ต้องลำบากใจ
ต้องลำบากใจ
ต้องทุกข์ทรมาน
ต้องทุกข์ทรมาน
เวียนว่ายตายเกิด
เวียนว่ายตายเกิด
ในภพภูมิทั้งหลาย
ในภพภูมิทั้งหลาย
ในภูมิชั้นทั้งหลาย
ในภูมิชั้นทั้งหลาย
หรือเคยเป็นเหตุ
หรือเคยเป็นเหตุ
ให้ตกร่วง
ให้ตกร่วง
สู่อบายภูมิทั้งหลาย
สู่อบายภูมิทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมกราบขอขมากรรม
น้อมองค์มหาบารมี
น้อมองค์มหาบารมี
แห่งองค์คุณทั้งหลาย
แห่งองค์คุณทั้งหลาย
ทรงได้โปรดยกโทษ
ทรงได้โปรดยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
แก่เหล่าข้าพเจ้า
แก่เหล่าข้าพเจ้า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกหมู่ทุกเหล่า
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ในทุกชั้นทุกภูมิ
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
ณ การบัดนี้ด้วยเทอญ
อโหสิ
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 และกรรมทุกอย่างทุกเรื่องทุกราวทุกเหตุการณ์ทุกกรณีกรรมที่มีร่วมกันขอให้เป็นอโหสิกรรมหมดจิตหมดใจต่อกันและกันณการบัดนี้ด้วยเทอญ อโหสิ อโหสิ อโหสิ